ทำไมจะมึงโทรศัพท์มึงกิ่งลงไว้เนี่ยมันตาขึ้นมา
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ กูบีครับ กูบี200ครับ
การเปิดเพลง
เห็นงานยังกลางคืนครับ
มีประตูยิบ
เออ เอาจัดให้ข่อยคักๆเด้อ เอาละครับผม อยู่กับ โชเฟอร์ สุดเจ๋งครับ หัวหน้าขาเป๋ครับ แต่ที่บ่เห็นน้อยๆนะครับมันมืด เลือกเรียนครับ
แล้วเห็นอย่างอยู่
เอาย่องดอกหัวหน้าผมด่าผมอยู่ นี่นะครับผม ก็สิเห็นแต่อามมันแหละครับบ่เห็นดอกข้างหลังมันน่ะ
อืม
ต้องนั่งให้เพิ่นเห็นเด้ เพิ่นสิว่า ไปอยู่หลังรถเพิ่นอีกแหละ นี่แหละครับฝากถึงเด็กเด็กๆนะครับ ที่มาเบิ่งรถแมคโครก็พยายามมาเบิ่ง จั่งซี้นะครับช่างจั่งซี้โอ้ยแนมไปก็บ่เห็น เพราะว่าเพิ่นสิได้เห็นครับ เวลานั้น อยู่ข้างหน้าเพิ่นสิไปอยู่ข้างหลังเพิ่นครับ บอกง่ายๆคือยืนอยู่หม้องงานเพิ่นแล้วนั่นล่ะครับ เมื่อยครับปวดขาอยู่ตอนนี้ ห่วย เอาละครับผม บ่พากครับบ่พากพากบ่เป็นบ่แม่นรถไถ คลิปนี้ก็อยู่10 นาทีนะครับ10 นาทีครับ เดี๋ยว น้องอยากเมื่อแล้วครับนี่ อยากเมื่อแล้วอ่ะ เออ <laughs> เพิ่นติดใจครับเพิ่นติดใจ อันนี้ลักษณะการขุดของเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิแต่งคู่ทีหลังครับ แต่กี้มันเป็นสาเก่าครับ นี่ ผมขับบ่เป็นครับ แต่ผมรู้จักวิธี นี่เฮ็ดจั่งซี้มันสิแพ้อามครับ ผมขับบ่เป็น ผมขับเป็นอยู่ครับ โอ้ย ผมขับบ่เป็นล่ะครับ ตัดออกตัดออกฉากนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้คุยอีก ถามว่าเคยลองบ่เคยลองครับ เคยลอง ฮิตาชิ EX 200ครับ นี่ครับ ลักษณะยืนรถบ่เที่ยงแล้วครับนี่ บ่เที่ยงแล้วมันค่ำแล้วเนาะ
เรื่องนี้ครับ
<laughs> ครับ ติดปีกครับ ติดปีก สโลป45 องศาครับ นะครับเพิ่นสิเอานั่นเห็นบ่ บ่แม่นบริษัทนี่ติดปีกทุกคันวะ นั่งโม่ครับนั่งโม่ นี่ครับ หัวหน้าไหว ก็สิเริ่มตาแน่นะครับ
กี่นาทีหรอ
4 นาที บ่หมู่หลายครับคลิปนี้บ่หมู่หลาย ใบทัก50 เซนครับ บุ้งกี 1 คิวโอ้1
คิว
คิวครับ บุ้งกี1 คิวนะครับใบแท็ก50 เซนครับ โอ้ใบแท็ก80 เซนครับ ขุดสา8,000ครับขุดสา8,000 8,000ครับเนี่ย สาหน่อยนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับน่าสิบ่มี EP 2นะครับเพราะว่าผมน่าสิเลิกเรียนบ่ทันครับ นี่ครับจังหวะดึงสโลปครับ อย่าว่าเด้อโทรศัพท์มีปัญหา ผมก็สิติดขัดๆคล่องๆแหน่นะครับ แต่ว่าคันผมอยู่หลังกล้องนี่ผมบ่ติดบ่ขัดเลยครับแต่ว่าคันอยู่หน้ากล้องนี่แม่นโลด มันติดมันขัดครับ
ที่สาม
ผู้เฒ่าเนาะ
ครับแรกเลย
บุ้งกีก็
เจ๊
รวมแล้วครับ
นะ
จากการสอบถามก็สิ ลดอยู่ที่13,000 ชั่วโมง13,250 ชั่วโมงครับ
บอกเราไปติดตามช่องยูทูบก่อน
<laughs> ไปเบิ่งเด้อตีเจ้าของขุดสาติ
<laughs> เอาบักห่าเนี่ยมันคือตีกูคักแท้แล้วสิว่าดิ
<laughs> นี่ครับ อันนี้ก็บ่ตีบ่ว่าเพิ่นดอกครับ
คือบ่มาเฮ็ดเองโลดแล้วสิว่าดิ
วันนี้วันหยังวะ วันนี้วันพุธนะครับ ที่ 22 ครับ วันพุธที่ 22 นะครับ เออ กูมาเบิ่งแมคโครนี่ติ กูบ่ได้มาเบิ่งสูเว้าเรื่องวันที่ติ รถกระดกครับนี่ จังหวะรถกระดก ยืนรถบ่เที่ยงครับ แต่ว่าคิดยากสิเมือแล้วล่ะ เทิงย้านผีครับ <laughs> เทิงหนาวครับ ผู้ลางคนกอดแอวผมแน่นปิ้งๆ ครับ มาจากส่งน้องเขาบางอย่างนี่
แม่งอาบน้ำก่อนนะ
อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดฮอดประมาณ 2 ทุ่มครับ จน อันนี้เว้าเรื่องสา 8,000 นี่ล่ะครับ อันรถจอดอยู่ไสกินข้าวนำผู้นั้นครับ รถย้ายบ่ไปหม่องใดก็คือกินข้าวนำผู้นั้นครับ ก็คือคันมันค่ำนี่ฮอดเวลากินข้าว ก็คือเจ้าต้องหาแนวกินมาให้เพิ่นกินครับ คือมื้อนี้รถค่ำอยู่นี่ก็ต้องเจ้าภาพหม่องนี้หาข้าวมาให้กินครับ
ไปเรื่อย
ผู้ใดบ่เฮ็ดก็ส่ำว่าน่าเกลียดเกินไปเนาะครับ ถ้าเป็นผม ผมสิพังคันนาก่อนนี่ ข้างหลังมันสิเป็นคันนาครับ รถมันเดืองนั่น
ถ้ามีคนเอาไปกินซื้อมาไปโหขี่ไปทางบ้านแล้ว
<laughs> รถอยู่นี่เพิ่นเอามาสี่คันครับ อยู่บ้านหนองบ่อนี่ แต่มื้อนี้มาเท่าใดบุ แต่ว่าหมู่บ้านนี่มาสี่คันว่าซั่นครับ จากการสอบถามเบื้องต้น
ใหญ่ไปเลยเนี่ย มี สปก. อยู่เลย
สปก. ก็มีสปก. ผู้ใดอีก
โอ้โห รถรุ่นนี้ล่ะ รุ่นนี้ล่ะ
โกเบนี่วะ
แม่กว่า แม่ไปทาง
8 นาทีแล้วครับ ไฟสปอตไลท์สี่ดวงนะครับ โอ้
เขาบ่ใกล้ไปเลย สี่ดวงก็เหย
ห้าดวงครับ ห้าดวง
แม่งเบิ่งอยู่ไกลๆ คันน้อยๆ ไปเบิ่งไกลๆ คันใหญ่
ไฟหัวเก๋งด้วยนะครับ เจอด่านครับ เจอด่าน เจอดินดานนะครับ ไทยผสมลาวครับ ผมเว้าไทยผสมลาว
หนาวเว้ย
ไม่อยากเข้าไปใกล้ครับ เพราะว่ามันจะเคืองการทำงานเพิ่นครับ แน่ <laughs> พอได้สอนลาวครับ ไม่อยากเข้าไปใกล้เพิ่นนะครับ เพราะว่ามันสิเคืองเพิ่นครับ งานเพิ่นยังเขียวอยู่ครับ เอาไม่จิ้มฟันเมฉันจะไปหามาให้
ภาษาแท้ ช่วยยิ้มช่วยเลยช้าไป
นี่นะครับก็จะเป็นการวางดินนะครับ อุ้มไม่เต็มคุ้งจีเลยนะครับเนี่ย เพราะมันเป็นจังหวะสรุปครับ
อยากแม่กูด่าเว้ยเนี่ยครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะมาที่มูต่อให้ฟังนะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับของคลิปแม่ครัว แม่นบ่ล่ะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว ลูกน้องจะให้ก่อนครับนั่งจูคูอยู่ เซ่นะครับปวดขา